せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่สิบห้า หลังเจียงหร่วนซาพูดจบ บรรยากาศในห้องก็กระอักกระอ่วนเป็นอย่างยิ่ง แขกที่นั่งอยู่ต่างรู้ว่าพระชายาจิ้งอันอ๋องคนใหม่ไม่ได้รับความโปรดปราน ถึงอย่างไรก็อัปลักษณ์ขนาดนั้น ใครจะรักได้ลงเล่า แม้จิ้งอันอ๋องจะตาบอด แต่เขาก็เป็นคนมีความปรารถนา เป็นคนมีรสนิยมในด้านความงามล้ำเลิศ เขาต้องไม่มีความเชื่อมโยงอะไรกับสตรีอัปลักษณ์คนนี้แน่ นี่เป็นเรื่องที่รู้โดยทั่วกันทั้งลั่วจิง ตอนนี้เรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองลั่วจิงก็คือนาง คนเล่าเรื่องในหอแปดเซียน มักเอานางมาล้อเลียนเป็นประจำ ก็ไม่เห็นท่านอ๋องจะออกหน้าให้นาง ไม่ต้องพูดถึงคนสกุลเจียงเลย วันนี้ทางสกุลเจียงยังตั้งใจเชิญนักเล่าเรื่องคนนั้นมา ว่ากันว่าให้มาเล่าฆ่าเวลาหลังมื้ออาหาร มีท่าทางอยากจะปกป้องกันที่ไหน เห็นได้ว่าไม่ใส่ใจบุตรสาวคนนี้เลยสักนิด ทุกคนแน่ใจแล้วว่าพระชายาจิ้งอันอ๋องเป็นคนไร้ค่าที่ใครก็รังแกได้ เจียงหร่วนซาตอบเจียงเมิ่งเซียงอย่างไม่เกรงใจเช่นนี้ ในบรรดาแขกเหล่านั้นมีขุนนางที่สยบอยู่ใต้ชายกระโปรงเจียงเมิ่งเซียงทนดูต่อไปไม่ได้แล้ว ลุกขึ้นยืนอย่างกล้าหาญ ได้ยินมาว่าพระชายาอ๋องยามอยู่ในบ้านก็ไม่รู้จักแบ่งที่ต่ำที่สูง ยิ่งกับน้องสาวตัวเอง ยิ่งรังแกหยามลู ดูท่าเรื่องนี้คงไม่ใช่ข่าวลือสินะ เฮ้อ อยู่ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ ยังไม่รู้จักเก็บงำกิริยาท่าที ในที่ลับตาคนชีวิตของแม่นางเจียงจะต้องลำบากยากแค้นจนสุดพรรณนาเป็นแน่ เจียงหร่วนซาหันไปมองคนผู้นั้น ในใจมีความคิดแค่อย่างเดียว น่าสงสารนะพี่ชายท่านนี้ ยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆ แต่สายตากลับฝ้าฟาง เป็นคนแก่เสียอย่างนั้น ตกลงใครเป็นคนหาเรื่องใครกันแน่ คนตั้งใจมองปราดเดียวก็รู้ชัดแล้วภายใต้การจับจ้องของทุกคน ยังสามารถชี้นกเป็นไม้ กลับดำเป็นขาว เขามีตาไว้ทำไมเนี่ย เอากระจกตาออกมาบริจาคให้สนจี้ไปเถอะ เจียงหลินซีขมวดคิ้ว เอ่ยเตือนอยู่ข้างๆ พี่หญิง คนผู้นี้คือเจียเหยียนจู บัณฑิตท่านฮวา ในการสอบเคอจีปีนี้ เขามาหาพี่หญิงรองทุกวัน ได้ยินมาว่าตอนนี้เป็นคนดังเบื้องหน้าพระพักตร์ฝ่าบาท กำลังได้รับความโปรดปรานทีเดียว เจียงหรวนซาครุ่นคิด ชื่อนี้สุดยอดไปเลย เจียเหยียนจู มิน่าเล่า ที่แท้ก็บัณฑิตท่านฮวานี่เอง นางพูดกั้วหัวเราะ ใช่แล้ว เจียเหยียนจูเชิดคาง กล่าวอย่างโอหัง ในเมื่อท่านบัณฑิตท่านฮวา เข้าใจเรื่องการแยกแยะที่ต่ำที่สูงดี ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ท่านพบพระชายาอ๋อง เหตุใดจึงไม่แม้แต่จะทำความเคารพเล่า เจียงหรวนซายิ้มจนตาหยี ขณะเอื้อนเอ่ย น้ำเสียงตอนเอ่ยประโยคครึ่งหลัง พลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือ หน้าเกรงขาม แม้ไม่ได้บันดาลโทสะ เจียเหยียนจูถูกนางตบหน้าจังๆ ขณะนั้นหาทางลงไม่ได้ จึงชี้นางแล้วพูดว่า เจ้า เจ้า เจ้าสตรีอัปลักษณ์ ข้าทำเรื่องผดุงความยุติธรรม สง่างามใจกว้าง ไม่มีทางก้มหัว ให้อำนาจร้ายกาจเด็ดขาด เจียงหรวนซาพูดไม่ออกแล้ว เถียงไม่ชนะก็ด่าคน นี่นะหรือบัณฑิตท่านฮวา เป็นถังใส่มูลสิไม่ว่า ผู้เข้าสอบเคอจีครั้งนี้ คุณสมบัติไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย ดูท่าไต้เท้าเจียจะไม่ชอบเปิ่นหวางเฟยมากจริงๆสินะ แต่เรื่องราวเป็นเช่นนี้ เปิ่นหวางเฟยอยากถามหน่อย หยามหลู่สตรีเชื้อพระวงศ์ในโถงเช่นนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าจะมีจุดจบอย่างไร เจียงหรวนซาเงยหน้าสบตาเขา ถอนหายใจเฮือก น้ำเสียงนางนุ่มนวลอ่อนหวาน ราวกับแค่กำลังถกเรื่องขอลดราคาสินค้ากับอีกฝ่ายอย่างสุภาพ สีหน้าเจียเหยียนจูแปรเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ไม่นานก็ผ่อนคลายลง เขาย่อมรู้ว่าด่าทอหยามเกียรติสตรีที่เป็นเชื้อพระวงศ์ โทษสถานเบาคือโบยแปดสิบไม้ โทษสถานหนักคือริบตำแหน่งขุนนาง แล้วเนรเทศ หากเจียงรวนซาเป็นพระชายารัก บางทีอาจมีปัญญาทำให้เขาได้รับผลเลวร้ายในภายหลังจริงๆก็ได้ แต่น่าเสียดาย นางเป็นแค่สตรีน่าเกลียดที่แม้แต่ขอทานยังไม่ชายตาแลคนหนึ่ง สกุลเจียงไม่มีทางหนุนหลังนาง ท่านอ๋องยิ่งเป็นไปไม่ได้ สตรีเช่นนี้แม้แต่หนุ่มรับใช้ริมถนนยังสามารถรังแกได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเขาที่เป็นบัณฑิตท่านฮวาสูงเกียรติเลย แต่หากแพร่กระจายออกไป บางทีอาจตกเป็นจุดอ่อนในกำมือผู้อื่น ตำแหน่งในกรมพิธีการของเขาใกล้จะกำหนดลงมาแล้ว ทำความผิดตอนนี้ไม่คุ้มค่ากัน แต่จะให้ขออภัยแล้วทำความเคารพสตรีผู้นี้ เขาทำไม่ลงจริงๆ เจียงเมิ่งเซียงเห็นเจียเหยียนจูเงียบงันไปพักใหญ่ ก็คิดว่าเขากลัวเจียงหรวนซา ในใจลอบด่าอย่างเผ็ดร้อนว่าสวะไร้ประโยชน์ แต่ฉากหน้ากลับแสดงท่าทางสงสารเห็นใจออกมา เจียงหรวนซา เจ้าอย่าทำเกินไปได้หรือไม่ เจ้ารังแกข้าคนเดียวก็พอแล้ว ปล่อยใต้เท้าเจียไปไม่ได้หรือ เจียงหรวนซาพูดอะไรไม่ออกอีกรอบ ถ้าไม่ใช่เพราะเมื่อกี้เพิ่งเห็นสีหน้าวาจาของเจียงเมิ่งเซียงมา นางก็เกือบเชื่อแล้ว น้องสาว ตอนนี้ใครทำเกินไปกันแน่ ต้องหดมือหดเท้า ยอมให้พวกเจ้ารังแก แบบนั้นถึงเรียกว่าไม่ทำเกินไปใช่หรือไม่ หลิวหรูอี้มองละครฉากนี้ด้วยสายตาเย็นชา ในที่สุดก็ปริปากพูดว่า ลูกสาวทั้งสองของข้ามีนิสัยขี้โมโห แต่ก็จิตใจดีงาม จะทำเรื่องอย่างการลงโทษผู้อื่นจริงๆได้อย่างไร เจียงรวนซาเลิกคิ้ว นางเคยดูสตรีในละครศึกวังหลังมานับไม่ถ้วน จึงมองแผนการร้ายของหลิวหรูอี้ออกในพริบตา ก็แค่อยากยกยอความดีของนาง ทำให้นางกระดากใจ เอาเรื่องต่อไปไม่ได้เฉยๆเท่านั้นนี่ ขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด ฝีมือสูงส่งกว่าเจียงเมิ่งเซียงมากทีเดียว แต่ขิงแก่ผู้นี้ประเมินนางต่ำไปหน่อยหรือไม่ เจียงหรวนซาถอนหายใจ อีเหนียงชมกันเกินไปแล้ว แม้ข้าจะมีจิตใจเมตตา แต่เรื่องอย่างการลงโทษคน ข้าก็ยังทำได้ พอพูดประโยคนี้จบ หลิวหรูอี้พลันหน้าเขียวคล้ำ นางกำลังจะปริปาก แต่พ่อบ้านพาเจียงผิงเซิง รีบร้อนเดินเข้ามาเสียก่อน ไอ้ยา ไต่เท้าเจียอย่าได้ใส่ใจเลย เป็นผู้แซ่เจียง อบรมสั่งสอนลูกไม่ดีเอง ท่านนั่งเถิดนั่งเถิด เจียเหยียนจูพอปรากฏตัวออกมา ก็ตกที่นั่งลำบาก เห็นเจียงผิงเซิงส่งบันไดให้เขาลง ก็แค่นเสียงหึอย่างเย็นชา ยอมคล้อยตามไป เจียงผิงเซิงปลอบเจียเหยียนจูเสร็จ ก็หันมาทางโต๊ะประธาน เดินไปพลางโบกมือพูด มามา เริ่มงานเลี้ยงกันเถอะ วันนี้ทุกคนกินดื่มให้เต็มที่ ไม่เมาไม่เลิกรา เจียงหรวนซา รอให้เจียงผิงเซิงมาสร้างความลำบากให้นาง ใครจะรู้ว่าเจียงผิงเซิงกลับไม่พูดอะไรแม้แต่ประโยคเดียว หลังนั่งลงข้างกายนาง ยังให้นางกินผักกินปลาเป็นระยะ เจียงหลินซียากจะได้พบพี่หญิงสักครา อารมณ์ดีเป็นอย่างยิ่ง อดไม่ได้ต้องคีบอาหารมาใส่ในชามเจียงหร่วนซา พี่หญิง นี่เป็นอาหารที่เมื่อก่อนท่านชอบกิน กินให้มากๆนะขอรับ เจียงหร่วนซาไม่อยากใส่ใจเจียงผิงเซิง แต่น้องชายตัวน้อยคนนี้เป็นมิตรอย่างแท้จริง นางไม่อาจไม่ไว้หน้า สวมผ้าปิดหน้ากินข้าวไม่สะดวก ดังนั้นเจียงหร่วนซาจึงกินไปแค่ไม่กี่คำ ไม่นานก็วางตะเกียบ เจียงผิงเซิงเห็นเจียงหร่วนซาวางตะเกียบแล้ว ก็พูดยิ้มยิ้ม กินอิ่มแล้วหรือ ดีเลย เจ้าตามไปห้องหนังสือสักเที่ยว พ่อมีเรื่องอยากปรึกษากับเจ้า เจียงหร่วนซาหัวเราะหึหึในใจเป็นร้อยรอบ แค่มากินเลี้ยงวันเกิด นางก็รู้ตื้นลึกหนาบาง คนในบ้านอย่างแจ่มแจ้งแล้ว นอกจากน้องชายคนเล็กเจียงหลินซี คนอื่นๆล้วนไม่ใช่คนดีอะไร มิน่าเล่า ตอนนางแต่งงานถึงได้คิดยัดสาวใช้หน้าตางดงาม เข้าจวนอ๋องไปยั่วยวนเซินจี้ไป เจียงผิงเซิงเรียกหานางในครั้งนี้ ต้องไม่มีเรื่องดีอะไรแน่นอน ท่านพ่อมีเรื่องอะไรก็พูดกันที่นี่เถอะ อีกเดี๋ยวข้าต้องรีบกลับแล้ว สองวันมานี้ร่างกายท่านอ๋องไม่ค่อยดี ต้องการให้ข้าคอยอยู่ดูแลข้างๆ เจียงหร่วนซาพูด พลางขี้ยิ้มบาง เจียงผิงเซิงมองนาง ด้วยสายตาเย็นยะเยือก ท่าทางเหมือนจะบอกว่า ข้าเชื่อว่าเจ้ามีแผนบางอย่างในใจ จริงดังคาด เจียงผิงเซิงกล่าว นี่เป็นไปไม่ได้กระมัง จวนอ๋องมีคนตั้งมากมาย ท่านอ๋องอยากให้เจ้าอยู่ข้างๆหรือ พูดจาดีๆเป็นไหม เจียงผิงเซิงกลัวว่าอีกเดี๋ยวนางจะวิ่งหนีไปจริงๆ หนนี้จึงไม่เล่นลูกไม้อีก มองเจียงหรวนซา พร้อมพูดทั้งยิ้มตาหยีว่า ซาเอ๋อ พ่อรู้ว่าเจ้าลำบากมาก ตอนอยู่ในจวนอ๋อง เจ้าดูสภาพของเจ้าสิ ท่านอ๋องเองก็ลำบากเช่นกัน นางร่ำร้องคร่ำครวญหรือ นางยังคงมีกินมีใช้สุขสบาย สามารถออกห่างจากพระเอก แถมยังมีต้นขาทองคำให้กอดด้วย ชีวิตที่ผ่านมาของนางก็สุขสงบดีไม่ใช่หรือ เดิมทีเจียงผิงเซิงคิดว่าหลังเจียงหรวนซาแต่งเข้าจวนอ่องแล้ว ไม่กี่วันก็จะวิ่งกลับมาร้องไห้คร่ำครวญ แต่นึกไม่ถึงเลยว่าต้องให้เขาไปเชิญถึงจะกลับมา มิหนำซ้ำสาวใช้ที่เขาเตรียมให้นางก็ไม่ใช้สักคนทำให้แผนการเกาะท่านอ๋องของเขาเป็นอันสูญเปล่าเจียงผิงเซิงไม่ได้รับการตอบกลับจากเจียงหรวนซาจึงตรงเข้าประเด็นทันที ซาเอ๋อพ่อคิดว่าไม่อย่างนั้นให้น้องสาวเจ้าไปอยู่เป็นเพื่อนเจ้าดีหรือไม่จบคำนี้หลิวหรูอี้ก็มองมาแลกเปลี่ยนสายตากับเจียงผิงเซิงเจียงหรวนซาเข้าใจทันทีว่าเขากำลังวางแผนอะไรอยู่แต่ก็ยังแซงทำเป็นถาม ท่านพ่อหมายความว่าอย่างไรเจียงผิงเซิงมีสีหน้าดูถูกดูแคลนประมาณว่าสมองขี้เลื่อยของเจ้าไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆเขาพูดต่อ เจ้าดูสิหากเสียงเอ๋อได้รับความโปรดปรานจากท่านอ๋องชีวิตในจวนอ๋องของเจ้าก็จะได้ดีขึ้นบ้างยิ่งไม่ต้องพูดถึงหากเสียงเอ๋อกับท่านอ๋องมีลูกชายลูกสาวด้วยกันสักคนสองคนหลิวหรูอี้ตัดบทเจียงผิงเซิง ในท่านเสียงเอ๋อของพวกเรามีสถานะใดดีร้ายอย่างไรก็ติดสิบอันดับแรกในตารางสาวงามชายหนุ่มในลั่วจิงที่เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติที่มาขอแต่งงานก็มีไม่น้อยจะให้นางไปเป็นอนุภรรยาได้อย่างไร โหยินเจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรเจียงผิงเซิงโมโหแล้วเจียงหรวนซาเท้าคางมองไปทางหลิวหรูอี้ แต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงความสุขของสาเอ๋อเสียงเอ๋อได้รับความอัปยศอดสูสักหน่อยจะนับเป็นสิ่งใดได้ถึงตอนนั้นพอเสียงเอ๋อกับท่านอ๋องมีลูกกันก็ต้องเรียกเจ้าว่าท่านแม่อย่างเลี่ยงไม่ได้หลิวหรูอี้เอ่ยต่อ ยังเป็นฮูหยินที่คำนึงถึงความถูกต้องเหมาะสมจริงดังคาด เจียงผิงเซิงยิ้มแย้มเจียงหรวนซาฟังแล้วอยากหัวเราะถ้าไม่ติดว่าจะเป็นการหลุดภาพลักษณ์นางคงแลบลิ้นปลิ้นตาแล้วบอกพวกเขาว่าหน้าไม่อายจริงๆให้เจียงเมิ่งเสียงเข้าตวนอ๋องไปวางอำนาจบาดใหญ่แถมยังจะให้มีลูกชายคลอดลูกสาวสืบทอดตำแหน่งอ๋องด้วยแผนการนี้วางได้เฉียบขาดมากทว่าน่าเสียดายจินตนาการแสนหวานสมบูรณ์แบบแต่ความจริงกลับย่ำแย่นักนางไม่คิดจะให้พวกเขาสมหวังหรอกเจียงรวนซาไม่ตอบสนองเจียงผิงเซิงเอ่ยกับเจียงหลินซี่ที่นั่งอยู่ข้างกายเจียงรวนซาว่า เฮ้อ ลูกชายคนดี เจ้าช่วยโน้มน้าวพี่สาวเจ้าหน่อยสิ หัวคิ้วเจียงหลินซีขมวดมุ่น เขามองหลิวหรูอี้ แล้วก็มองไปทางเจียงเมิ่งเซียง ที่ไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่เมื่อครู่นี้ เด็กหนุ่มเม้มปาก ขยับเข้าไปใกล้ แล้วกระซิบเสียงแผ่วเบา ข้างหูเจียงหร่วนซาว่า พี่หญิง ตอนอยู่ในบ้านพวกเขารังแกท่าน ตอนนี้ท่านแต่งออกไปแล้ว พวกเขายังคิดจะรังแกท่านอีก ท่านอย่าได้ตกลงเด็ดขาดนะขอรับ เจียงหร่วนซาชะงักชะงันเล็กน้อย นางคิดว่าความสัมพันธ์ของเจียงหลินซีกับเจ้าของร่างเดิมน่าจะไม่เลว แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเจียงหลินซีจะไม่เห็นแก่ความปรารถนาของมารดาผู้ให้กำเนิด กลับยืนอยู่ฝั่งเจียงหร่วนซาอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น เขาบอกว่าเจ้าของร่างเดิมโดนรังแกตอนอยู่ที่บ้าน ทันใดนั้นเจียงหร่วนซาพอจะเดาออกบ้างแล้ว ดูท่าข่าวลือเหล่านั้นคงมีคนจงใจแพร่ออกไป เพื่อสาดโคลนให้เจ้าของร่างเดิม ที่ทำแบบนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่า ต้องการจะเหยียบย่ำคนหนึ่งเพื่ออุ้มชูอีกคน บุตรีสองคนของสกุลเจียง หากคนหนึ่งเน่าเฟะหาดีไม่ได้ ย่อมสามารถทำให้เห็นว่าอีกคนโดดเด่นมากเพียงไร เช่นนั้นเรื่องเหล่านี้ใครเป็นคนทำกันแน่ ไม่ต้องบอกก็รู้ เจียงหร่วนซาเป็นแค่คนที่มาจากโลกอื่น แต่ในเมื่อนางกลายเป็นเจียงหร่วนซาที่อยู่ในโลกนี้แล้ว เช่นนั้นก็ต้องเอาชีวิตรอด ยังคงเป็นประโยคนั้น พยักไม่สำแดงบารมี เจ้าก็คิดว่าข้าเป็นลูกแมวน้อยเสียแล้ว เจียงหร่วนซาตบหลังมือเจียงหลินซีเป็นเชิงปลอบโยน หันไปพูดกับเจียงผิงเซิงว่า เรื่องนี้ข้าไม่ตกลง ได้ยินนางปฏิเสธเด็ดขาด คนที่มีแผนการร้ายในใจทั้งหลาย ต่างก็สีหน้าแปรเปลี่ยน มีแค่เจียงหลินซีที่พยักหน้าให้นางด้วยความดีใจ แล้วก็แอบชูนิ้วโป้งให้นาง เจียงผิงเซิงแทบจะตบโต๊ะลุกขึ้นยืน เจียงรวนซา ดีร้ายอย่างไร เจ้าก็แซ่เจียง ทำไมเจ้าไม่คิดเผื่อบ้านเดิมของตัวเองบ้าง เจียงรวนซาพูดเสียงเรียบ ไม่คิดจะบ่ายเบี่ยงกับพวกเขาอีก แต่กลับเอ่ยทะลุกลางป้องทันที เช่นนั้นสกุลเจียง เคยคิดเผื่อข้าบ้างหรือไม่ เจียงผิงเซิงนิ่งค้าง พูดดุดันว่า จะไม่เคยคิดเพื่อเจ้าได้อย่างไร ข้าไม่ได้คิดเพื่อเจ้า เจ้าจะสามารถปีนป่ายหาจิ่งอันอ๋องผู้สูงศักดิ์ได้หรือนำหน้าอย่างเจ้าเนี่ยนะ เจียงรวนซาร้องโอ้อย่างเฉยเมย ท่านพ่อเก่งกาจขนาดนี้ก็ควรส่งน้องหญิงเข้าไปตั้งแต่แรกเลยสิ เฮ้อ ข้าปีนป่ายขึ้นที่สูงเช่นนี้ ช่างเป็นการทำหน้าที่อันยากลำบากเกินความสามารถจริงๆ เสียงของนางแผ่วเบาในถ้อยวาจาแฝงความหมายลึกซึ้งอย่างยิ่งเอาไว้ ตายจริง ใครใช้ให้ข้าเป็นคนที่สวรรค์เลือกเล่า ข้าเองก็ทำอะไรไม่ได้ กดดันจริงๆเลย อาจจะเป็นเพราะข้าโดดเด่นเกินไปกระมัง เจ้า เจ้าปลีกกล้าขาแข็งแล้วใช่หรือไม่ เจียงผิงเซิงโกรธจนหนวดแทบชี้ ตอนนั้นเอง หลิวหรูอี้ก็สอดปากพูดขึ้นว่า ซาเอ๋อ วันนี้เป็นวันเกิด อายุครบห้าสิบปีของพ่อเจ้า เจ้ายั่วโทสะเขาเช่นนี้ได้อย่างไร เจียงหรวนซากลับสกุลเจียงมาได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม ก็รู้เช่นเห็นชาติคนเหล่านี้หมดแล้ว เจ้าของร่างเดิมใช้ชีวิตอย่างอัดอั้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง มิน่าเล่าสุดท้ายถึงได้จิตใจบิดเบี้ยว แต่นางไม่ใช่เจียงหรวนซาคนเดิมอีกแล้ว คนอื่นรังแกนาง นางจะเอาคืนกลับเป็นเท่าตัว คนแบบนี้ไม่คู่ควรกับการเป็นพ่อแม่คน หากพวกท่านมีปัญญาก็ส่งคนเข้าไปเองสิ เจียงหรวนซาโบกมือ เจียงผิงเซิงโกรธจนหัวเราะเสียงเย็นไม่หยุด เยี่ยมเลย คิดว่าเจ้าเก่งกาจสามารถจริงๆหรือไร ในลั่วจริงนี้มีใครไม่รู้บ้างว่าท่านอ๋องไม่แตะต้องเจ้าด้วยซ้ำ หากวันนี้เจ้าไม่ตกลง ภายหน้าเจ้าก็ไม่ต้องมาเรียกข้าว่าพ่อ พวกเราสกุลเจียงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าอีกต่อไป ชุนหัวกับฉิวสือฟังถึงตรงนี้ก็ใกล้จะขาดสติแล้ว แม้พวกนางจะเป็นสาวใช้ แต่บิดามารดาก็ยังอยู่ ล้วนแต่รักใคร่เอ็นดูตนเป็นพิเศษ ไม่นึกมาก่อนเลยว่าใต้ล่านี้จะมีคนหน้าด้านไร้ยางอายเพียงนี้อยู่ด้วย ไม่สิ ไม่คู่ควรเป็นคนด้วยซ้ำ ชุนหัวกลั้นน้ำตาแล้วพูดว่า พระชายา พวกเราไปกันเถอะเจ้าค่ะ ทนดูสีหน้าวาจาคนเหล่านี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉิวฉือเองก็พูดเช่นกัน ใช่เจ้าค่ะพระชายา จากนี้ท่านมีท่านอ๋องแล้ว และมีพวกเราด้วย บ้านเดิมเช่นนี้ ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไร เจียงผิงเซิงถลึงตาใส่สาวใช้น้อยทั้งสอง ด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวเยเก พูดว่า เลิกเสแสร้งได้แล้ว เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้ามีความเป็นอยู่เช่นไร ตอนอยู่ในจวนอ๋อง เขากวักมือเรียกพ่อบ้านที่อยู่ด้านข้างเข้ามา พ่อบ้านรีบปรี่ขึ้นหน้า ส่งห่อผ้าห่อน้อยมาให้ ห่อผ้าห่อน้อยนั่น เจียงหร่วนซาคุ้นตาเป็นอย่างยิ่ง ด้านในใส่ผงรากบัว และจีจื่อเจี้ยงที่นางทำเองกับมือ เอามามอบให้เป็นของขวัญวันเกิด แก่เจียงผิงเซิง ปากนางบอกว่าอยากประหยัดเงิน แต่ของขวัญที่มอบให้กลับตั้งใจจริง ตั้งอกตั้งใจทำอยู่หลายวัน เลือกส้มกับรากบัวชั้นดีด้วยตัวเอง เคี่ยวจีจื่อเจี้ยง ใช้มีดสับรากบัวบดเป็นผง แม้แต่ฟืน นางยังเติมด้วยตัวเอง ด้วยเหตุนี้ปลายนิ้วเลยโดนลวกเป็นแผลหลายนิ้ว เจียงผิงเซิงรวยพอแล้ว นางคิดจริงๆว่าของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดคือน้ำใจของบุตรสาว ตอนนี้น้ำใจของนางถูกเจียงผิงเซิงโยนลงบนโต๊ะเหมือนขยะชิ้นหนึ่งก็มิปาน เจียงหร่วนซาอดคิดไม่ได้ว่าบนโลกนี้พ่อแม่ส่วนใหญ่ต่อให้ลูกชายลูกสาวมอบหญ้าต้นหนึ่งให้ก็ยังปลื้มปริ่มยินดี แต่เจ้าของร่างเดิมโชคร้ายเกินไปแล้ว พ่อแม่ที่นางได้พบเจอดันเป็นพวกส่วนน้อยเสียได้ เมื่อกี้เจียงผิงเซิงยังเห็นแก่ส่วนรวมกดเสียงพูดระบายโทสะ แต่ตอนนี้โมโหแทบแย่แล้ว หาเรื่องต่อหน้าทุกคนแบบนี้ เตรียมตั้งใจจะสร้างความลำบากให้เจียงหร่วนซาแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ